Happy Fruit Happy Fresh ผลไม้สร้างสุขให้ใจ สร้างความสดใหม่ให้คุณ ตอน Sweet Melon นี่คือผลเมล่อนที่ขายอยู่ในบิ๊กซี คุณอยากรู้ไหมว่าเมล่อนผลนี้มาจากไหน
จากกลุ่มเกษตรกรพัฒนาแผนใหม่
หนึ่งปลูกด้วยความใส่ใจในโรงเรือนไปไปดูกัน เราต้องการให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารพิษที่จะเกิดขึ้นในการฉีดกำจัดโรคแมลงเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเมื่อปลูกในโรงเรือนก็จะทำให้การลดใช้สารเคมีเหล่านี้ลงไปมากมายครับ
สองวัดค่าความหวานของเมล่อน อันนี้จัสมินเขียวอุ้ยอันนี้ลูกโตเหมือนเจ้าของเลย ที่วัดค่าความหวานเพื่อให้ได้มาตรฐานของบิ๊กซีส่งต่อความอร่อยให้กับผู้บริโภคค่ะ
สาม จดบันทึกการดูแลอย่างสม่ำเสมอ การจดบันทึกประจำวันนะครับก็คือเพื่อที่ให้เรารู้ว่าในแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างเมล่อนเราเจอปัญหาเราจะได้แก้ปัญหาอย่างรวดเร็วและให้มีประสิทธิภาพให้กินเมล่อนอย่างปลอดภัยไร้สารครับผม
เมื่อได้เวลา หกสิบห้า วัน เมล่อนจะถูกเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปคัดให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานของ Big C
ที่ฟาร์มของเรามีเมล่อนทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ค่ะ คือเมล่อนญี่ปุ่นเนื้อเขียว เมล่อนญี่ปุ่นเนื้อส้ม แล้วก็เมล่อนผิวสีทองเนื้อเขียว แล้วก็เมล่อนผิวสีทองเนื้อส้ม เมล่อนญี่ปุ่นเนื้อเขียวเนี่ยจะเป็นเมล่อนที่เนื้อนุ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอม ส่วนเมล่อนญี่ปุ่นเนื้อสีส้ม ก็จะเป็นเมล่อนที่มีเนื้อแข็งขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็นเมล่อนผิวสีทอง เนื้อสีเขียว อันนี้ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว อันนี้เป็นพันธุ์ของฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็จะเป็นเมล่อนผิวสีทอง เนื้อสีส้ม อันนี้จะเป็นเมล่อนเนื้อกรอบ ค่ะ เมล่อนที่ฟาร์มเรานะคะ คือเป็นเมล่อนที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งถึงการคัดบรรจุ แล้วก็ส่งถึง Big C
อันนี้น่าจะ big size น่าจะได้
เมล่อนของเราเชื่อถือได้ แล้วก็เมล่อนของเราจะเป็นเมล่อนที่คือเป็นเมล่อนที่ปลูกในภาคอีสานจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง คือดินในภาคอีสานเราส่วนมากเป็นดินทราย มันจะมีซิลิก้า พอมีซิลิก้าเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไม่เละ ไม่เน่าเสียง่าย เอาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือข้อดีของเมล่อนที่ปลูกในภาคอีสานค่ะ แล้วก็เมล่อนของเราอ่ะเราได้คัดเลือกจากสายพันธุ์เป็นร้อยสายพันธุ์เลย ก่อนที่จะเอาสายพันธุ์เหล่านี้มาเป็นสายพันธุ์ประจำฟาร์มเรา
หวานอร่อย
อร่อยมาก
เมล่อนของเรามีทั้งกลิ่นหอม มีทั้งสีสวย เนื้อนุ่ม เนื้อกรอบ คือมีทุกประเภท ลองแช่เย็นแล้วเอามาทานนะคะ กินแล้วมันจะรู้สึกแบบ ฟินนะ แบบมีความรู้สึกว่าหวานนุ่มหอม
บิ๊กซีเราคัดสรรคุณภาพสินค้าจากหลากหลายพื้นที่ ส่งตรงถึงบิ๊กซี เชื่อมต่อรอยยิ้มของเกษตรกร สู่หัวใจของคนรักผลไม้ Happy Fruit Happy Fresh